สบายดีมือนี้บักโซนพามาตัดไม้ขาลามนะไม้ขาลามของเฮานี่เห็นบอ่อซุ่มที่ไกลๆก็ันเลยส่วนกำลังยางไปเลยนะย่างไปแบบมุงมันเห็นไม้ไม้ที่จิตัดแล้วมาเห็นนี่ไม้สิตัดไม้ไผ่นี่เองเนาะจะไปเห็ดบางขาลามซึ่งไม้ไผ่นี่ก็เห็ดประโยชน์ได้หลายอันจะมีจะเป็นน่อมันก็เลยนะ่ะขวบไปแกงกินก็ได้มีส่วนมหาหอดแล้วนี่ทางหลังจะมีต้นไม้เนะี่ย ลมอยู่ลมเดินทางไปล้มเลี้ยงหน่อลลลนเลยเนาะลำลำว่หญ่เลยนี่มาซอกเบื้อง<ห>วันเอาลำได้เพินแล้วจ้ามาตัดมาส้มส้มเอาก้อนเนาะส้มทางให้เข้าไปได้กคอนเว่าต้นมันมีหนามมัซุ่มมีหนามมันแง่ออกมาบ้าไก่เลยต้องเล็กตัดต้องเล็กเคลียร์ทางก้อนเนาะเพราะว่าสิเข้าไปเอาบ่ให้เขาน้ำเกาะเขาลำจากนั้นเนาะเาได้นั่งเรือกลับมา ต้องใช้สายขวามพยายามหลายเนาะเพราะว่าพาเฮามันบวกล่ะตัดตัดดีกว่าคือขวานเป็นคนไทยฮคนนี้มาตัดแล้วซูมมาใกล้ๆเนี่ยเออพาสิถึกกล้องเปลี่ยนด้านเนาะตัดกันนั้นซะตัดตัดแล้วอ่าจุดเดียวเนาะมันจะขาดตัดดึงลงบ่ได้บัดนี้ส่วนต้องดึงมาสวยส่วนต้องดึงให้มันลงให้มันได้ให้มันตัดแล้วเนาะ ดึงมาทางนี้นาลงโอ้ปาแล้วนายมาทางนี้อนีคือแดดส่องส่องก้อนแหงนัแดดสลัวสลัวเงาแรงเด้อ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 ดึงงดึงแล้วสำเร็จมาฮิมาฮิจะต้องเอาผ้ามาเสาะเสาะมันเนาะเสาะมันให้เอาเอากิงเอาก้านมันออก จึงเอาไปง่ายวดจะเซียวฮอดายหลังจากนั้นจะแบกเนเืนเ้อเลยครับโซนแบกโซยด้ายพ่อมันตื่นกะเหี่ยงด้แต่แล่นน้ำแล้วมันจะวุ่นวายน้อยนึงเย่แล่นไปแล้วกับจะกลับบ้านแล้วเนาะสมบูรณไปนำ <D un! S 1> ทางหลังจากนั้น,ออเ,เ,น,อนเอามาฮอตแคมเนาะเห็นผักบงเนาะก็เลยว่าเก็บผักบงมาขวากินหลังจากนั้น ของบางเขาลามเขาก็ขึ้นรถเรียบร้อยเตรียมกลับบ้านจ้า